อืม ฮะ ได้ได้ได้เดี๋ยวจะไปรับกันที่ป้ายรถเมล์นะ เออเออไม่ต้องห่วงนะ นะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ โอเคไปกันได้แล้วลูก เดี๋ยวเอาที่อยู่ไปด้วย อย่าลืมลงป้ายอินทายงยุทธนะลูก และอย่าลืมที่อยู่ในกระเป๋าอ่ะ
บอล บอล เออตาขอโทษนะ
ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ ไม่มีการตอบรับจากเลข
บอล ไปไหนมาถึงไม่ได้มาทางเนี้ยฮะ
ก็ผมเลยป้ายรถเมล์มาหนึ่งป้ายครับ
เหรอ
สองป้ายครับสองป้าย
สองป้ายเหรอ เอ๊ะ คุณหน้านะ เอ ลุงฉาใช่ไหมเนี่ย เออ นี่บอล
ครับ
ลุงฉานี่ก็เป็นเพื่อนลุงตั้งแต่สมัยยังเด็กๆนะเนี่ย แล้วเราโตมาด้วยกัน แล้วก็แยกจากกันมาหลังจากนั้น
40 ปี
40 ปีไม่ได้เจอกัน
ครับ
บะลงคงคังบะลังคังเข่งเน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 ่งบะเล่งเข่งคงบะลงคงคังบะลังคังเข่งเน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 ่งบะเล่งเข่งคงจึงรถถีบจ้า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 ตามป่าตามดอย พอเฮ็ดพอก้อย ก้อยจึงไปเจ้า เอิญอูกับแม
สูไปตี้ไหนโอ้
ว แต่งแซวแมวตุย แก้มลายคุยยุย เป็นดีไข่หุยเฮาลงมอง
เสอนั่นน่ะ
บะลงคงคังบะลังคังเข่งเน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 ่งบะเล่งเข่งคงบะลงคงคังบะลังคังเข่งเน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 ่งบะเล่งเข่งคงตะวันแรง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 แกงฟ้าฮอนฮอน เจิญกินข้าวตอน
ข้าวแลงกะว่าข้าวตอน
สหจรบตัน